เพื่อนๆคะใช้ชีวิตยังไงให้ไม่น่าเบื่อแถมยังมีประโยชน์ด้วยอ่ะเขาบอกให้ทำอะไรมั่งเนะเขาบอกว่าให้ในแต่ละวันนะคะให้วางแผนไว้เลยว่าวันนี้จะทำอะไรวันนี้จะทำอะไรและในการทำอะไรของวันนี้จะทำอะไรให้เสร็จเออในแต่ละวันในหนึ่งวันน่ะต้องทำอะไรให้เสร็จอ่ะวางแผนไว้ค่ะข้อที่สองในแต่ละวันหาเวลาเรียนรู้และพัฒนาทำสิ่งใหม่ๆขึ้นมาบ้างทุกวันค่ะโอ้เพื่อนๆจ๋าเขาสอนให้เราจัดเวลาใช่ไหมข้อที่สามเขาบอกว่าเมื่อเลิกงานแล้วอ่าเพื่อเมื่อทำแต่ละวันอย่างมีประโยชน์เพื่อเลี้ยงชีพแล้วเมื่อพัฒนาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในแต่ละวันแล้วข้อที่สามเขาบอกว่าหลังเลิกงานแล้วจงหากิจกรรมที่ตัวเองรักและชอบทำค่ะมีกิจกรรมอะไรที่เรารักเน้นเลยรักและชอบทำสิ่งนั้นค่ะอ่ะข้อต่อไปเพื่อนๆค่ะข้อนี้อู้พูดทุกเพจเลยอ่ะเขาบอกว่าอะไรในแต่ละวันให้อ่านอย่างน้อยสิบห้านาทีอยากอ่านอะไรไปอ่านค่ะวันละสิบห้านาทีเพื่อนๆค่ะต่อไปค่ะเขาบอกว่าในแต่ละปีเอ้ยในแต่ละปีจงวางแผนการท่องเที่ยวเหมือนที่พี่ปุ้ยบอกว่าให้บรรจุเรื่องของการไปเที่ยวไปพักผ่อนไว้ในปฏิทินประจำปีของเพื่อนๆใครไข้ไปหนึ่งครั้งปีละหนึ่งครั้งใครไข้ไปสองครั้งปีละสองครั้งอ่ะเพื่อนๆค่ะวางแผนเที่ยวนะเพื่อนๆค่ะข้อต่อไปเขาบอกว่าในแต่ละวันให้หาเวลาออกกำลังกายเออเพื่อนๆค่ะการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวจะทำให้เราฟิตเฟิร์มจะทำให้เรามีพละกำลังจะทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่ต้องสงสัยเมื่อร่างกายแข็งแรงจิตใจก็จะแข็งแรงสมองปลอดโปร่งจะทำอะไรคิดอะไรก็ออกคิดอะไรดีๆได้เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะข้อต่อไปเขาบอกว่าให้ฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองทุกวันอืมให้หาฟังในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองทุกวันอ่ะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเลือกเรื่องไหนเพื่อนๆเลือกวนไปเลยค่ะสุขภาพได้ความสัมพันธ์ได้การเงินได้การงานได้การหาความสุขได้อ่ะหลายๆเรื่องเลือกฟังในแต่ละวันอย่างน้อยควรจะมีเวลาไปฟังสาระดีๆนะคะและข้อสุดท้ายเพื่อนๆจ๋าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการออกกำลังกายแล้วในแต่ละวันอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการดื่มน้ำเยอะๆนะคะ